ประธานในพิธี นะครับแล้วเขตติดต่อแล้วก็หมู่8ตำบลหนอง ทาง และขอ
959ต้องกับองค์กรสหพันธ์เพื่อเด็กและเยาวชน โดยและสินของตก
ขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ 11 โรงเรียนค่ะ
หรือการรำอวยพรทั่วไป
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาขวัญเจ้า